สวัสดีครับผมโก้มองบอลเมื่อวานนี้ผลประกอบการหน้าช่องตัว วี ไอ พี ก็มาตามนัดครับยินดีมากๆครับกับคนที่ตามไปในกลุ่มสดชื่นมากครับก่อนอื่นต้องบอกว่าสมาชิกใหม่ฝากแรกหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นลุ้นรับ ไอโฟน สิบหก กับทางยูฟ่าเราครับสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มด้วยกันก็สามารถแอดไลน์ทางด้านซ้ายมือผมได้เลยครับหรือถ้าใครที่อยากย้ายบ้านหรือกำลังมองหาบ้านหลังใหม่อยู่ทางเข้าอยู่หน้าโปรไฟล์ครับวันนี้ก็มีศึกทีเด็ดเอามาฝากหนึ่งคู่โมนาโกเปิดบ้านต้อนรับปารีสเวลาตีสามการวิเคราะห์บอลทั้งสองทีมที่เจอกันครับทางเจ้าบ้านโมนาโกผลงานช่วงหลังเรียกได้ว่าไม่คงเส้นคงวาโดยเฉพาะเกมยุโรปที่ดูเสียสมาธิอีกทั้งปัญหาอาการบาดเจ็บและโทษแบนของผู้เล่นสำคัญส่งผลต่อคุณภาพการเล่นส่วนทางด้านทีมเยือนฟอร์มดีต่อเนื่องและมีความลึกของทีมที่เหนือกว่าสภาพทีมค่อนข้างสมบูรณ์เมื่อเทียบกับคู่แข่งแดนหน้าโมนาโกเกมรับเป็นปัญหาโดยเฉพาะในช่วงท้ายเกมปารีสที่มีความมั่นใจและความพร้อมมากกว่าน่าจะบุกและคุมเกมได้คาดว่าทีมเยือนจะเบียดเอาชนะทางเจ้าบ้านแล้วเก็บสามแต้มไปได้ครับฟันธงทางเจ้าบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับถ้าใครชอบแนวทางดีๆแบบนี้ฝากกดติดตามหน้าช่องไว้ด้วยนะครับหรือถ้าใครอยากเป็นสมาชิกกับครอบครัวเราทางเข้าอยู่หน้าโปรไฟล์เช่นกันสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนขอให้เพื่อนๆดูบอลอย่างมีความสุขครับสวัสดีครับ